เปิดสวิตช์อันนี้แปลว่าเราจะมีน้ำทำกินตลอดกาล น้ำที่ว่านี้จะเป็นน้ำที่เทวดาบันดาลให้ และเรามีใช้ได้ทั้งปี มีใช้ได้ทุกวันเลย ทั้งน้ำทั้งไฟไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันอีกต่อไปแล้ว นี่คือการช่วยลดต้นทุนให้เกษตรกร ส่งเสริมเถอะครับ รัฐบาลประยุทธ์ ส่งเสริมเรื่องน้ำทำให้น้ำอุดมสมบูรณ์ทั้งแผ่นดิน ส่งเสริมเรื่องสินค้าเกษตรให้ได้ราคาดี ส่งเสริมแก้ปัญหาเรื่องหนี้เกษตรกร และธกส.ต้องหยุดเก็บดอกเบี้ยได้แล้ว ประเทศจีนเอ่ยประเทศต่างๆเอ่ยรัสเซียเอ่ยเขาให้เงินกู้ฟรีไม่มีดอกเบี้ยกับเกษตรกรทั้งแผ่นดินเลย และยกหนี้ให้ อยากให้ไปเรียนแบบปูตินหน่อยเถอะนะประยุทธ์เอ้ยฝากตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละครับ ผมจะเปิดสวิตช์แล้วครับ เป็นสวิตช์ให้โอกาสคนยากจนจะมีโอกาสร่ำรวย นี่คือเกษตรกรร่ำรวยครับ วันนี้ไม่ว่าแต่ข้าวของแพง น้ำมันแพง ปุ๋ยแพง ทุกอย่างแพงหมด แต่สินค้าเกษตรราคาตกต่ำมากๆ ตกต่ำที่สุดเลย แต่ว่าการจะแก้ไขปัญหาเรื่องสินค้าเกษตรอย่างเดียวก็คงไม่พอ ทำยังไงเราจะลดต้นทุน ก็จึงมีนโยบายที่จะประสานกับการเอาพลังงานแสงอาทิตย์ มาทำให้เกิดน้ำ มีทั้งเครื่องสูบน้ำ โดยใช้พลังงานจากเทวดา ไม่ต้องควักกระเป๋าเลย ดีกว่าใช้ไอ้เตาถ่านอัจฉริยะของรัฐบาล ซึ่งตรงนั้นน่ะมันคงไม่ได้แก้ปัญหาอะไรให้กับประชาชน และวันนี้ต้นทุนอย่างน้อยเกือบครึ่งหนึ่งคือต้นทุนจากน้ำ นอกจากมีต้นทุนจากน้ำลดได้แล้วเนี่ยยังทำให้เขาเพิ่มโอกาส เขาจะสามารถทำการเกษตร จะทำนาทำสวนทำไร่ทำประมงทำได้หมดเลย อยากให้ประกาศสักทีนโยบายเกษตรร่ำรวย นโยบายการสูบน้ำบาดาลแห่งนี้ ไม่ใช่ทำเฉพาะที่ตำบลคอลุมแห่งนี้ ผมได้ประสานไปทั้งจังหวัดเลย แล้วก็อยากจะให้ส่งเสริมไปทั้งประเทศ นี่คือการแก้ปัญหาความยากจนที่ดีที่สุด ถ้าเกษตรกรมีน้ำทำกินอุดมสมบูรณ์ เขาจะหลุดพ้นจากความยากจนแน่นอน เพราะประเทศไทยในน้ำมีปลาในนามีข้าว ปลูกอะไรก็ขึ้น และจะได้เปรียบชาวโลกทั้งหมดเลย อยากให้ใช้ความได้เปรียบตรงนี้ ให้รัฐบาลส่งเสริมเรื่องนี้ให้ดี ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการขุดบ่อบาดาลอย่างเดียว การจะกักเก็บน้ำให้กับคนเหนือ ต้องเก็บเป็นชั้นบันไดลงมา น้ำเราจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ วันนี้ภาคเหนือ น้ำฝนตกลงมา100 หยด เราเก็บได้ไม่ถึง10 หยด ทำยังไงจะเก็บให้ได้สัก20-30 หยด ให้คนเหนือมีน้ำชุ่มฉ่ำคุณจะแก้ปัญหาได้ทั้งภัยแล้งและน้ำท่วม ภาคอีสานก็เช่นกัน ฝนตกมา100 หยด เก็บได้ไม่เกิน3 หยดเท่านั้นเองแย่กว่าภาคเหนืออีก ทำยังไงที่จะไม่ให้น้ำไหลลงแม่น้ำโขงและสูญเปล่า เก็บให้คนอีสานเลย เราจะต้องขุดบ่อบาดาลจะต้องขุดสระที่จะเก็บน้ำ ตั้งแต่ต้นทางไปถึงปลายน้ำเลยถ้าทำได้คนอีสานจะหายจากความยากจนและจะฟื้นอีสานทั้งแผ่นดินเลยจะสร้างงานให้คนอีสานทั้งแผ่นดินคนเหนือด้วยลูกหลานที่ต้องระหกระเหเร่ร่อนไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดทิ้งบ้านทิ้งเมืองจะได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอย่างอบอุ่นฝากรัฐบาลด้วยนี่คือนโยบายน้ำแห่งชาติที่ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุต้องการให้รัฐบาลทุ่มงบประมาณลงมาทำเรื่องนี้และเงินที่เราสูญเสียไปกับเรื่องการแก้ปัญหาภัยแล้งซ้ำซากนั้นถ้านับสะสมจริงๆแล้วจะมากกว่าเงินที่จะมาทุ่มเทเรื่องการทำน้ำอย่างวันนี้ เกษตรกรเนี่ยจะมีความสุขมากท่านเห็นไหมครับชาวนาชาวสวนต่างๆเนี่ยแล้วน้ำในนาวันนี้เจิ่งนองเลยเราสามารถทำนาได้ทั้งปี นะครับก็เหลืออย่างเดียวจะส่งเสริมยังไงให้ขายข้าวได้ราคาให้เขาปลูกข้าวพันธุ์ดีๆ ที่เป็นความต้องการของตลาดเรามีทั้งเทคโนโลยีมีทั้งเงินทุนทำยังไงจะหาทุนที่จะให้เกษตรกรไม่ต้องไปกู้ธกส.ไม่มีดอกเบี้ยถ้าจะหักตัดลดหนี้ให้กับชาวนาเกษตรกรเหล่านี้ผมว่าน่าจะลดให้ได้เลยเพราะเราเคยช่วยเจ้าสัวลดหนี้ให้เขาเยอะแยะไปหมดพวกคนรวยได้ลดการลดหนี้แต่คนจนไม่เคยมีโอกาสผมต่อสู้มาหลายครั้งแล้วและเรื่องนี้ผมจะนำเข้าไปอภิปรายในสภาแน่นอนเพื่อให้รัฐบาลนำไปสู่การปฏิบัติผมขออนุญาตนะครับคุณประยุทธ์จันทร์โอชา คุณอยากจะอยู่นานๆไม่เป็นไรแต่คุณต้องทำสิ่งนี้ให้กับประชาชนให้ได้และประชาชนจะเลือกคุณอยู่จนคุณเบื่อเลยคุณไม่อยากเป็นนายกเลยนี่คือสิ่งที่ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุฝากไปถึงคุณประยุทธ์จันทร์โอชา